สะพานบุญครูหนึ่ง ซึ่งนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้มอบโลงเย็นให้กับบ้านไม้ซางหนาม โดยมีนายดานุพล คีรีรุ่งถาวร ผู้ใหญ่บ้านไม้ซางหนาม พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านไม้ซางหนามมารับมอบ ที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อนำไปใช้ในงานฌาปนกิจศพของหมู่บ้าน เนื่องจากที่ผ่านมาหากมีงานศพ ทางหมู่บ้านต้องไปยืมโลงเย็นจากที่อื่นมาใช้ หากหาโลงเย็นไม่ได้ก็จะไม่ได้ใช้ ทางชาวบ้านไม้ซางหนามได้กล่าวขอบคุณสะพานบุญครูหนึ่งที่เห็นถึงความสำคัญในการจัดงานฌาปนกิจศพของทางหมู่บ้าน และได้มอบโลงเย็นให้กับหมู่บ้านไว้ใช้ ซึ่งจะทำให้การจัดงานศพของหมู่บ้านนั้นไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
สามสองหนึ่ง
ครับวันนี้ก็ทาง สะพานบุญนะครับได้ส่งมอบโรงเย็นสำหรับ สำนักสงฆ์หรือว่าหมู่บ้านไม้ซางหนามนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเวลามี มีศพเกิดขึ้นในหมู่บ้านในหมู่บ้านต้องไปยืมจากต่างหมู่บ้านมานะครับซึ่งผมก็วันนั้นไปงานศพพอดีก็เลยรับปากชาวบ้านว่าจะหาโรงเย็นนี้ซึ่งเราก็ได้มาจากทางวัดดอนเจดีนะครับแล้วเราก็มานำมาซ่อมแซมปรับปรุงใหม่แล้วก็ จะให้ชาวบ้านเนี่ยนำไปไว้เป็นทรัพย์สมบัติของหมู่บ้านนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางชุมชนดอนเจดีทางวัดดอนเจดีแล้วก็แล้วก็อิสลามมาช่วยกันเป็นไตรภาคีเพื่อที่จะ ช่วยแล้วก็ผมคงจะทำแบบนี้ ต่อนะครับผมขอบคุณครับ
ผม
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่ได้มารับของจาก อ่า ท่านผอหนึ่งในวันนี้นะคะ คือทางหมู่บ้านวันนั้นอาจารย์หนึ่งได้เข้าไป ร่วมงานศพน้องชายอะค่ะ แล้ว อาจารย์เขาเห็น ว่า ทางหมู่บ้านน่ะค่ะไม่มีเวลาที่เรา จะมีงานศพอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปใช้จากที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ต้องไปยืมมาจากที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีท่านผอของอา อาหนึ่งเห็นความสำคัญ ณ จุดนี้ของหมู่บ้านเราค่ะ ต้อง ก็เลยหาบริจาคแล้วก็ จากวัดนะคะมาบริจาคให้กับเราจาก จากสะพานบุญคูณหนึ่งอะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน ทางผอหนึ่งอะค่ะที่ได้สนับสนุน ที่บริจาคโรงเย็นให้กับทางหมู่บ้านน่ะค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอะค่ะ ขอบคุณค่ะ